ได้แล้วครับทุกคนตัวใหญ่นะครับตัวนี้ ได้แล้วนะครับทุกคนตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยนะครับตัวเมียนะครับ ตักใส่จานเลยนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนผมตาเอ๊ะ ปากคลองนะครับ คลิปนี้กำลังจะไปกู้ลอบดักปูทะเลนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับประมาณหกโมงเช้านะครับ ใกล้จะสว่างแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปลุ้นด้วยกันนะครับว่าจะได้ปูหรือว่าได้อะไรบ้างนะครับ ก็ตอนนี้ก็พอจะมีปูนะครับก็ดักปูไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเรา ไปกู้ปูกันครับ วันนี้ตื่นเช้านะครับทุกคนก็เลยไปเร็วหน่อยนะครับ อากาศยามเช้าวันนี้ครึ้มๆนะครับเหมือนจะมีฝนนะครับวันนี้
จมตั้งแต่ทีมใหญ่ จอดเรือจะได้การกินอ่ะใช้เรือหลังให้ไหว
ได้แล้วนะครับหนึ่งตัวปูสีม่วงนะครับ ได้แล้วครับทุกคนตัวใหญ่นะครับตัวนี้ มาแล้วครับอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวเมียนะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ ปลาไหลนะครับทุกคน ได้แล้วครับหนึ่งตัวนะครับ ได้แล้วนะครับทุกคน ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ตัวเมียนะครับ
ปูจะมาเข้ากัน
อืม ได้แล้วนะครับ ตัวเมียเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ได้แล้วนะครับ ทุกคน ตัวเมียเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ
มาเยอะ
ฮะ
มาเยอะ
เก็บของเขาเนี่ย
ลองเห็นรอบนู่นนะ
มาเลยของเขาอ่ะ ตัวนี้เขาสองตัวเลยเว้ย
โอ้โห
เดี๋ยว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 ตัวจะเพิ่ง ลูกนี้ได้สองตัวเลยนะครับทุกคน นี่นะครับ ได้แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันที่บ้านนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ
แค่ได้ผ่านหลายวันนะ
เออ ก็ไปโดนตรงนู้นไง อ๋อตรงนู้นมันปาดมันปาดมานี่ไงแถวนอกเนี่ยยังอยู่นะ ได้แล้วนะครับ ผลงานของเราเช้านี้นะครับนี่ วันนี้ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ได้เท่านี้ครับ แล้วก็ ปูม้ากับปูกระตอยแล้วก็กั้งปนกันนะครับวันนี้ได้ได้เท่านี้นะครับ เพราะวันนี้โดนอวนปลากุเลาฝาดรอบอีกแล้วนะครับปูก็เลยไม่ค่อยได้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะทำเมนูอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ได้ไม่ถึงสิบตัววันเนี้ย
นับปะวะ
อืม
นับรอบด้วยวะ
ยังอะ
วะ มีน้องนับดูหายพี่ตีดู
เหรอ ก็น่าจะหายอยู่เหมือนกันเนี่ยหายไปแลมัน ต่ำพอเดิมเหมือนกัน เราแยกกั้ง กับกุ้งออกมาจาก ปูกระตอยนะครับ ที่เราใส่รวมกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เมนูของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะเอากั้งมาทำ ผัดน้ำพริกนะครับ กั้งผัดน้ำพริกนะครับ เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ทุกคน เมนูของเราในวันนี้นะครับ ทุกคน กั้งผัดน้ำพริกแกงเผ็ดนะครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีกั้งนะครับ ที่เราหาได้นะครับ ใบมะกรูด น้ำพริกแกงเผ็ดนะครับ เราซื้อมาแล้วก็ผงชูรส น้ำตาล แล้วก็น้ำปลาแล้วก็น้ำเปล่าครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปครับ วันนี้ใช้เตาแก๊สนะครับ ไม่ได้ใช้เตาถ่านนะครับ แล้วก็ใส่น้ำพริกแกงเผ็ดลงไปนะครับ น้ำพริกเราก็ซื้อมานะครับ ไม่ได้ตำเองนะครับ ซื้อแถวบ้านเราครับ อร่อยมากครับ น้ำพริกของเจ้านี้นะครับ วันนี้แม่ครัวทำนะครับ วันนี้มีแม่ครัวครับ ผัดน้ำพริก ให้หอมนะครับ อืม แค่ผัดน้ำพริกก็หอมมากแล้วครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงครับ เราทำแบบบ้านๆนะครับ ทำแบบที่เรากินเองนะครับ ผงชูรสครับ ผงชูรสนิดนึง น้ำตาลครับ นิดนึง แล้วก็น้ำปลานะครับ เรายังไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราปรุงทีหลังได้นะครับ แล้วก็ใส่กั้งลงไปครับ กั้งที่เราดักลอบได้ตอนเช้านะครับทุกคน รวมกับกุ้งนะครับ
อะไร อะไร
จะไปฉี่หนูหายไปไหน
อยู่ตรงถังน้ำไง ไปเอามา มี
อืมหอมมากนะครับทุกคน กลิ่นเริ่มมาแล้วครับ วันนี้เราทำกับเตาแก๊สนะครับ ไม่ได้ทำกับเตาถ่านนะครับ วันนี้ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ หอมมากครับทุกคน กลิ่นมาหาผมเลยนะครับ หอมมากครับ เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวถ้าขาดเหลืออะไรเราจะได้ปรุงเพิ่มนะครับ
จะทำกินเขาแบบ ไปนะ
อืมโอเคแล้ว เผ็ดมาก ใส่ใบมะกรูดนะครับทุกคนปิดท้าย แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ โอ้ยกลิ่น กลิ่นสุดยอดมากครับทุกคน ตักใส่จานเลยนะครับ ได้มาแต่เช้านะครับ แต่ทำเป็นกับข้าวมื้อเย็นนะครับทุกคน
ศูนย์ศูนย์
เด็กๆฉุนกันน่าดูเลยนะครับ ผัดในบ้านนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กั้งผัดน้ำพริกแกงเผ็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวชิมกุ้งก่อนนะครับ อันนี้เราชิมเปล่าๆก่อน นี่
ออกไปจากบ้านฉัน ออกไปจากบ้านฉัน
อืม กุ้งสดแล้วก็เด้งมาก อร่อยมากครับทุกคน เดี๋ยวเรามากินกั้งบ้างนะครับ กั้งไข่ด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือนะครับ แกะเลย กั้งไข่นะครับทุกคน ผมกิน ผมเอาเปลือกออกอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมกินนี่เลย เอาเปลือกออกอย่างเดียว ผมกินได้ อ่า นี่ อย่างนี้เลยนะทุกคนนะ โทษนะครับ อย่าใช้มือนะครับ โปะไว้ข้างบนเลยนะครับ กั้งไข่ครับ อืม อร่อยครับ เหมือนกุ้งเลยครับ กั้งกับกุ้ง ใช่ไม่ต่างกันเลย อร่อยมากครับทุกคน อืม หากใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตาเอ๊ะ ปากคลองนะครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ มากินข้าวกันครับ อร่อยมากครับ